สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาดนตรีวันนี้นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรามาเรียนเรื่องที่สองเรื่องดนตรีและตัวโน้ตกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นักเรียนจะต้องอ่านเขียนโน้ตดนตรีไทยและสากล ระบุทิศทางการเคลื่อนที่ขึ้นลงจังหวะและทำนองเพลงในเพลงที่ฟังได้ ประโยคเพลง จังหวะเพลง และทำนองเป็นองค์ประกอบของเพลงที่ทำให้เพลงมีความไพเราะน่าฟังนะคะ เรามาทำกิจกรรมที่หนึ่งในหนังสือ แบบปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบปฏิบัติกิจกรรมนะคะ แล้วเปิดหน้าที่สิบสาม ฟังเพลงนกขมิ้น ฝึกขับร้องแล้วบันทึกผล คุณครูจะมี วิดีโอเพลงนกขมิ้นให้นักเรียนฟังก่อนบันทึกผลนะคะ
เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ย ค่ำแล้วจะนอนที่ตรงไหน จะนอนไหน ก็นอนได้ สุมทุมพุ่มไม้ก็เคยนอน ลมพระพายชายพัดมาอ่อนอ่อน เจ้าเคยจร มานอนรังเอ่ย เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ย ค่ำแล้วจะนอนที่ตรงไหน จะนอนไหน ก็นอนได้ สุมทุมพุ่มไม้ก็เคยนอน ลมพระพายชายพัดมาอ่อนอ่อน เจ้าเคยจร มานอนรังเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะ เพลงนี้เป็นเพลงประเภทใดคะ ถ้านักเรียนคิดว่าเป็นเพลงกล่อมเด็ก นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกที่เพลงกล่อมเด็กนะคะ ข้อที่สองเขาถามว่าเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ข้อที่สามถามว่าจังหวะและอารมณ์ใดต่อไปนี้ที่สัมพันธ์กับบทเพลงนกขมิ้น นักเรียนก็เลือกมาหนึ่งหัวข้อนะคะ ข้อที่สี่บทเพลงนี้มีความสัมพันธ์กับจังหวะและทำนองอย่างไร ข้อที่ห้าผลการขับร้อง อันนี้นักเรียนพิจารณาตามความสามารถของนักเรียนเลยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนดูด้วยค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงกล่อมเด็ก เพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการร่อนเร่พเนจรหารังนอนของนกขมิ้น ส่วนจังหวะและอารมณ์ของเพลงนะคะ ก็มีหลายอารมณ์หลายจังหวะด้วยกันค่ะ ก็คือจังหวะช้า <laughs> ไม่ใช่หลายจังหวะเนาะ ก็คือมีจังหวะเดียวแต่ว่ามีหลากหลายอารมณ์นะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกตามความคิดของนักเรียนนะคะ ส่วนข้อสี่นั้นบทเพลงนี้มีความสัมพันธ์กับจังหวะและทำนองอย่างไร เพลงนกขมิ้นก็เป็นเพลงกล่อมเด็กจึงมักจะมีจังหวะช้า มีทำนองสม่ำเสมอไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป เพราะเพลงมีจุดประสงค์เพื่อให้เด็กได้นอนหลับพักผ่อนก็คือเป็นการผ่อนคลายนะคะ ส่วนผลการขับร้องนั้น ร้องตามเนื้อร้องได้ดี ร้องตามจังหวะและทำนองก็ค่อนข้างดี อันนี้หมายถึงผลการขับร้องของนักเรียนนะคะ หรือนักเรียนจะพิจารณาจากวิดีโอแล้วนำมาตอบก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาทำกิจกรรมที่สองกันนะคะ เป็นกิจกรรมเรื่องของโน้ตดนตรีไทย เขาบอกว่าให้เลือกเพลงที่กำหนดมาหนึ่งเพลง สืบค้นโน้ตแล้วฝึกร้อง แล้วก็บันทึกตัวโน้ตลงในตารางเพลง เพลงที่เขาให้เลือกนะคะ ก็มีเพลงลอยกระทง เพลงงามแสงเดือน เพลงพรปีใหม่ คุณครูเห็นว่าช่วงนี้นักเรียนอาจจะมีงานที่บ้านทำ ไหนจะงานบ้าน ไหนจะงานเรียนออนไลน์ คุณครูก็เลยช่วยเหลือนักเรียนโดยการนำตัวอย่างเพลงมาให้นักเรียนได้ศึกษาไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คุณครูเลือกเพลงงามแสงเดือนมาให้นักเรียนค่ะ นักเรียนจะเลือกเหมือนคุณครูหรือไม่เลือกก็ได้นะคะ เพราะนี่คือตัวอย่างคำตอบเท่านั้นค่ะ นักเรียนสามารถหาโน้ตเพลงลอยกระทง หรือโน้ตเพลงงามแสงเดือน หรือโน้ตเพลงพรปีใหม่ได้จากในอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้คุณครูก็ใส่ที่มาของเพลงงามแสงเดือน ที่มาของโน้ตเพลงงามแสงเดือนไว้ให้นักเรียนได้ดูนะคะ โน้ตเพลงไทยก็จะมี แปด ห้องนะคะ บรรทัดละ แปด ห้อง ห้องหนึ่งจะบรรจุ สี่ สี่ตัวโน้ตนะคะ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็คือถ้าไม่ถึงก็คือใช้เครื่องหมายแดดแดดแดดนะคะ นักเรียนก็สามารถลอกตามคุณครูลงไปในหนังสือของนักเรียนได้เลยค่ะ หรือถ้านักเรียนมีเวลาว่างนักเรียนจะเปลี่ยนเป็นเพลงลอยกระทงหรือเพลงพรปีใหม่ก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมใส่แหล่งสืบค้นเพลงให้คุณครูด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างนักเรียนก็พิจารณานะคะว่าเพลงนี้มีจังหวะแบบใด เพลงที่นักเรียนเลือกมานะคะ นักเรียนร้องโน้ตได้ตรงระดับเสียงมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็ในหนึ่งห้องเพลงมีการบันทึกโน้ตแบบใดบ้าง ยกตัวอย่างจากการบันทึกโน้ตที่นักเรียนพบ คุณครูนำเพลง งามแสงเดือนมาให้นักเรียนดู คุณครูก็เลยจะวิเคราะห์เพลงงามแสงเดือนเป็นตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนดูนะคะ เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่มีจังหวะปานกลางนะคะ การร้องโน้ตก็น่าจะอยู่ในระดับดีนะคะ เพราะคุณครูคิดว่ามันเป็นเพลงง่ายๆ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่น่าจะร้องได้ดี นักเรียนจะติ๊กที่ปานกลางก็ได้นะคะ ส่วนในหนึ่งห้องเพลงมีการบันทึกแบบใดบ้าง ก็คำตอบลอกมาจากด้านบนนั่นแหละค่ะนักเรียน ก็คือ โน้ตหนึ่งตัวต่อหนึ่งห้องเพลงมีลักษณะไหนบ้าง โน้ตสองตัวต่อหนึ่งห้องเพลงมีแบบไหนบ้าง ก็ลอกลอกมาจาก ห้องเพลงของด้านบนนะคะ คราวนี้เรามาดูกิจกรรมที่สามกันค่ะ เรามาถึงเรื่องโน้ตดนตรีสากลแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เราเขียนโน้ต เขียนตัวโน้ตที่กำหนดลงในบรรทัดห้าเส้นตามระดับเสียง เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้นักเรียนดูเลยนะคะ ทีละตัวโน้ตเลยค่ะ เริ่มจากโน้ตตัวกลมก่อนเลยนะคะ โน้ตตัวกลมในระดับเสียงโด เร มี ฟา นักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันสามารถพอดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวขาวค่ะ โน้ตตัวโด ซอน ที เรสูง โน้ตตัวขาวที่ เลยบรรทัดห้าเส้น เส้นที่สามขึ้นไปนะคะ เราก็จะใช้หางลงด้านล่างแล้วค่ะ นักเรียนใส่หางให้ถูกด้านนะคะ ต่อไปเป็นโน้ตตัวดำใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเขียนไม่ทันสามารถพัดวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะ โน้ตตัวดำที่มีเสียง ฟา มี ที เร นักเรียนไม่ต้องใช้หมึกแดงนะคะ ใช้ดินสอจะดีที่สุดค่ะ ตัวต่อไปเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะคะ เร มี โด ลา นักเรียนใส่หางเขบ็ตหนึ่งชั้นให้สวยๆนะคะ ทำให้เหมือนของคุณครู ยิ่งดีเลยค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือตัวเขบ็ตสองชั้นค่ะ มี ฟา ลา ซอน โน้ตที่คาบเส้นที่สองคือเสียงซอนนะคะ แล้วนักเรียนก็ไล่ตัวโน้ตขึ้นลง คุณครูเชื่อว่านักเรียนเรียนมาบ้างแล้วค่ะ ตัวโน้ตที่นักเรียนเขียนนั้นมีโน้ตชนิดใดบ้าง ก็ตามตัวโน้ตด้านหน้าเลยนะคะ ก็คือโน้ตตัวกลม ตัวขาว โน้ตตัวดำ โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น และโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น โน้ตที่นักเรียนเขียนคือโน้ตอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่โด เร มี ฟา ซอล ลา ที แล้วก็ตัวเรสูง คราวนี้เรามาทำอีกข้อหนึ่งนะคะ หน้าสุดท้ายแล้วเลือกค่าของตัวโน้ต หรือคำอ่านตัวโน้ตที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนดูคำในดาวนะคะ มีหมายเลขสอง มีคำว่าซอน หมายเลขหนึ่ง ฟา หมายเลขสี่ มี หนึ่งส่วนสอง ลา แล้วก็ที เราจะนำข้อความในดาวไปเติมให้ตรงกับตัวโน้ตในก้อนเมฆกันค่ะ ก้อนเมฆคุณครูแบ่งมาทีละครึ่งเลยนะคะ อันแรกเป็นโน้ตตัวกลมนะคะ เราจะเอาอะไรมาใส่ดี โน้ตตัวกลมตัวนี้ไม่มีบรรทัดห้าเส้น ถ้าไม่มีบรรทัดห้าเส้น เราก็ไม่สามารถระบุเสียงของตัวโน้ตได้ ดังนั้นเราจึงเขียนเป็นจังหวะของตัวโน้ตแทนค่ะ นั่นก็คือสี่จังหวะนะคะ ส่วนโน้ตตัวดำ มีบรรทัดห้าเส้นระบุ คุณครูบอกว่าโน้ตที่คาบเส้นที่สองคือเสียง เสียงซอนนักเรียนดูจากกุญแจประจำหลักนะคะ เสียงซอน ตัวต่อไปค่ะ มีบรรทัดห้าเส้นด้วย ก็ต้องเป็นชื่อของตัวโน้ตใช่ไหมคะ เสียงมีนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปไม่มีบรรทัดห้าเส้น แสดงว่าจะต้องเขียนจังหวะนะคะ โน้ตตัวขาวมีกี่จังหวะคะ ครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนั่นก็คือ สองจังหวะค่ะ คราวนี้มีบรรทัดห้าเส้นและกุญแจซอนด้วย ก็ต้องบอกชื่อของตัวโน้ตนะคะ หรือบอกระดับเสียงของตัวโน้ตค่ะ นั่นก็คือ เสียงฟาค่ะ มาดูด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ ไม่มีบรรทัดห้าเส้นใส่อะไรดีคะ ใส่จังหวะเลยค่ะ และก็จังหวะอีกเช่นกันค่ะ คราวนี้มีกุญแจประจำหลักพร้อมกับบรรทัดห้าเส้น เราก็ใส่ชื่อของตัวโน้ตนะคะ ลาและ ทีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายนิดเดียว แค่นักเรียนทำตามคุณครู และนักเรียนอ่านทบทวนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย นักเรียนก็สามารถทำได้ถูกต้องและเข้าใจบทเรียนแล้วค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวโน้ตที่มีค่ามากที่สุดคืออะไรบ้างคะ โน้ตตัวกลม โน้ตที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนั่นเองนะคะ ประโยคเพลงและจังหวะทำนองเพลงเป็นองค์ประกอบของเพลงที่ทำให้เพลงมีความไพเราะน่าฟัง เราจึงต้องศึกษาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพื่อการฟังเพลงอย่างมีความรู้นะคะ คุณครูก็แค่อยากบอกว่า สู้ๆค่ะ ทำงานให้เสร็จแล้วส่งคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ